สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปิดสุ่ม กล่องสุ่ม จาก ลาชาดานะครับ ราคา รวมแล้ว382 บาท 17 บาท ดูจะได้อะไรบ้างนะครับ จะเกลือไหม จาก300มาเบิ้งครับมาเบิ้งมาเบิ้งน้ำกัน โอ้ มีกล่องอีกกล่องครับ ปึ๊บมีกล่องซ้อนอีกกล่องครับ โอ้ อะไรวะ นี่ครับ แกงเลยวะ โอ้ คืออะไร อย่างนี้น็อตยังคือโค้งสิโอ้ขี่กาโคตร ดูครับน็อตโค้งๆไงดู มันจักไปยังสี ไปก่อน แล้วก็ได้ หูฟัง บลูทูธ นี่ครับหูฟังบลูทูธ เออบ่ได้เลยบ่ได้ไอโฟนน้ำเขาเลย โอ้ติดอยู่ติดอยู่ โอ้ติดอยู่ติดอยู่โอ้อันนี้ใช้ได้อยู่ครับอันนี้ใช้ได้อยู่ แก้วแก้วแก้ว นี่ก็มีสำนีแหละครับ ถ้ามากก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่มันมีกด ถ้าชอบ ก็เมนคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนะครับเดี๋ยวสิหา คลิป แบบนี้มาเฮ็ดอีกครับ หาเงินก่อน ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ